จะพูดถึงศิลปินนักร้องลูกทุ่งที่มีเพลงฮิตเพลงดังมากมาย ครองใจแฟนเพลงทั่วประเทศนะครับ นะฮะก็คือคุณจ่อยรวมมิตรนั่นเองนะครับคุณจ่อยเป็นศิลปินประกวดแชมป์คนแรกของรายการชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำนะฮะจ่อยรวมมิตรชื่อจริงคือชื่อเล่นคือจ่อย ชื่อจริงคือรวมมิตรคงชาตรี เป็นหนุ่มชาวสุพรรณบุรีอายุ 50 ปี อาชีพชาวนา ชนะใจกรรมการและผู้ชมทั่วประเทศทำให้ผลโหวตคะแนน เป็นที่หนึ่งแบบขาดรอย รับรางวัลเงินสดไป 100,000 บาทพร้อมกับถ้วยเกียรติยศและได้เป็นศิลปินทำผลงานเพลงกับค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดในเครือบริษัท Workpoint อีกด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้มีผลงานเพลงฮิตออกมามากมายไม่ว่าจะเป็นเพลงอย่างกระเป๋าสมปอง ปาปาย่าตุ๊กตุ๊ก เทพารักษ์กับนักร้อง นะฮะเรียกว่าโดนใจแฟนคลับทุกเพลงนะครับซิงเกิลล่าสุด เพลงชื่อว่าทูนหัวของบ่าว ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังตอบรับกันดีมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันทำเพลงในครั้งนี้ว่าคุณจ่อยรวมมิตรในชุดใหม่นี้เป็นเช่นไรเปรี้ยงป้างไหมโด่งดังไหม ในมือผมถือไพ่ The Sun ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับชาวนาคนนี้ ไม่ธรรมดาทีเดียว จะมีเพลงติดอะชุดเนี้ยชุดใหม่เนี่ยเนาะ ติดยังติดแล้วเหรอ อ๋อเป็นซิงเกิลใช่ไหมเป็นซิงเกิลเลยทั้งอัลบั้มเลยอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อเพลงเดียว โอเคติดฮะนะครับทูนหัวของบ่าวเนาะดังอะแต่ดังช้านะ คือหมายความว่าปล่อยมาสักหลายเดือนทีเดียวแหละ กว่าจะติด กว่าจะ เป็นที่รู้จัก อย่างกว้างขวางใช้เวลาพอสมควร เพราะดวงชะตาของคุณจ่อยนั้นเป็นดวงชะตาที่ ไม่ได้อะไรมาง่ายๆในมือผมเป็นไพ่ที่บอกถึงกว่าจะได้ ความสำเร็จกว่าจะได้เงินกว่าจะได้ชื่อเสียงนั้นเป็น เลือดตาแทบกระเด็น แล้วก็เหนื่อยมาตั้งแต่เล็กแล้วดวงนี้ นะครับปัจจุบันอายุประมาณ50 ปี ถ้าดวงขึ้นแบบถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้ดวงเหนื่อยมาตั้งแต่เล็ก ในปีนี้คุณจ่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ข้อที่1เกี่ยวกับเรื่องของ ช่องคอและระบบหายใจ ทางเดินหายใจมีปัญหานะครับมีดวงที่จะต้องหาหมอรักษาตัว สภาพจิตใจ นะครับ มีปัญหาครอบครัวด้วยเกี่ยวกับเรื่องลูกเต้าลูกหลาน นะครับก็จะมีเรื่องขัดแย้งกัน นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ มีเรื่องที่จะทะเลาะขัดแย้ง นะครับระวังคดีความเก่าๆในช่วงเดือนสิงหาขออภัยกันยาตุลาพฤศจิกา นะครับเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของคดีความไม่มีอะไรร้ายแรง ที่อยู่อาศัยต้องระวังเรื่องของคดีความอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ คงจะต้องมีการพูดคุยกับญาติพี่น้องแหละนะ ก็จะบอกว่ามีชื่อเสียงแต่จะสวนทางกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็ปัญหาครอบครัวอยู่บ้างที่ต้องแก้ไข อย่างไรก็แล้วแต่นะครับในดวงนี้ต้องสรุปกันที่ไพ่ใบนี้ในเรื่องของไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปไปถึงเดือนตุลาปีนี้และยาวไปถึงกลางปีหน้ามกรกฎาคม คุณจ่อยจะได้ที่ดินทรัพย์สินหรือบ้านใหม่ นะครับ หลังผ่านมรสุมไปการเงินก็จะคล่องตัวมากขึ้นนะครับ มีงานเพิ่มด้วยคุณจ่อยนะฮะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ การแสดง หรือพิธีกรประมาณนี้นะครับจะได้งานเข้ามาเพิ่มนะฮะไม่รู้ได้เมียเพิ่มเปล่า นะนี่คือดวงของ คุณจ่อยรวมมิตรคงชาตรีแชมป์ของรายการชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำครับคุณผู้ชมครับ